วันนี้รบกวนพี่แมนอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอดีเนี่ยคุณแซมโอเนย่าเขาส่งของมาให้ผม
ครับ ว้าว
รีวิว ใช่ครับ
โอ้อนุญาตส่งของมาด้วย
ใช่มันคือสิ่งนี้ครับ
ไอ้เจ้า
นี่โชว์กล้องดูก่อน
เป็นครึ่งซีกด้วยอ่ะโอ
ใช่ครับ
้
สิ่งนี้ก็คือ figure โมเดล มาสค์ไรเดอร์
วี หนึ่งและ วี สองด้วยฮะสิเพราะเพราะใช้
ใช่ครับ มันจะเป็น
V ด้วยนะเรื่อง
ใช่ครับเขาใช้คำว่า วี หนึ่ง วี สอง เลย
เออ
ก็ถ้าจะเรียกถูกก็ต้องเป็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง
อ่า
อ่าครับ ก็เป็นเวอร์ชันครึ่งซีกโชว์ความเป็นจักรกลในตัวเขา
คือซี อ่า
แล้วก็แบบธรรมดาที่เรารู้จักกัน
เดี๋ยวนะ ถ้ากับมีสองอ๋อข้างหลังตัวอย่างมีสองสีอ๋อ อ๋อมีสองสี
อ่าครับ
สีเขียวมืดๆนะ
ใช่ครับ วี สองจะหัวดำหัวเขียวเขียวเข้ม
ดำเลยเหรอ
อ่า วีสองเขียวเข้ม
เออ อ่า
วี หนึ่งจะเป็นเขียวปกติ
อ่าเขียวอ่อนเขียวเขียวสีสดใสหน่อย
และ อ่าครับ และที่แน่ๆคือลายคาดแถบแถบเขาว่า
อ่า อ่าสองสองวีหนึ่งสองแถบ
วี หนึ่งสอง วี หนึ่งสองแถบ วี สองแถบเดียว
สองแถบเดียว
แต่ว่าต้องมาลุ้นอีกทีว่าในกล่องเนี่ยจะเป็น วี หนึ่งหรือ วี สอง
อ๋อโหหน้ากล่องไม่ได้บอกอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นแบบ เป็นแบบสุ่มหน้ากล่องไม่ได้บอกอะไร
เดี๋ยวสุ่มด้วย
แบบสุ่ม ใช่ครับ เพราะว่ามันก็จะมีรางวัลพิเศษเขาด้วย
โอ้
เช่น ตัวสีทอง
อ๋อ
ตัวสีเงิน
อ่าฮะ
นะครับ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะเป็น
จะเป็นสุ่ม
จะเป็นเวอร์ชั่นไหนเป็น
ไหนอีกโอ้โห
ก็ตามที่รายละเอียดที่กล่องบอกนะครับก็คือสีทองเนี่ยแรงมาก
ครับ
มีแค่ผลิตออกมาแค่ร้อยชิ้นเท่านั้น
อ่าฮะ
สีเงินผลิตมาแค่สองร้อยชิ้นเท่านั้น
อ่าฮะ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็น วี หนึ่ง กับ วี สอง สีปกติ คือนอกนอกจากในในกล่องเนี่ยจะมีตัว figure แล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ในกล่องเขาก็จะมีการ์ดรุ่นพิเศษมาให้ด้วย ก็จะเป็นไรเดอร์ยุคโชวะสิบห้าคน
อ๋อ ครับ
วี หนึ่ง ถึงมาไรเดอร์ J
หนึ่งกับสองนี่ใช้ดีไซน์เดียวกันนะครับเป็น หน้าเดียวกันเลยไม่ไม่ได้แยกว่าหนึ่งเป็นหน้าทรงรี
ทรงทรงลีใช่
แต่ส่วนสองไม่ใช่หน้าทรงสี่เหลี่ยมคางเหลี่ยม
อ่าคางเหลี่ยมใช่ครับ
อ่าซึ่งซึ่งไม่ใช่ทรงนั้นใช้ใช้ทรงแบบในยุคหลังที่หนึ่งกับสองเนี่ยอ่าใช้บล็อกหน้าเดียวกันเลย
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือนอกนอกจาก รูปร่างหน้าตาทั่วไปแล้วจุดสังเกตที่แตกต่างจริงคงจะเป็น
แถบคางที่ชัดเจนกับสี
แถบแถบข้างที่ชัดเจน กว่าเดิมใช่
แกะกันครับ
นะครับ อ่าเนี่ยผมให้เกียรติพี่แมนตัดกล่องแรกก่อนเลยครับแกะกล่อง
ขอบคุณครับ ครับเลย เขารับมานี่เปิดกล่องได้เลยไม่ต้องเขาจะไม่มีสติ๊กเกอร์ติดไม่มีสกอตเทปติดแล้วนะครับ
ครับ
ตันตันตัน เรามาดูกัน อ้าว ตึ๊ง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 
หมายเลขสองครับผม
อ้าวไปเรื่องหมายเลขสองครับเอ๊ะไม่ใช่อะไรร่วงอ่ะดู
อ๋อมีซองขนมให้ด้วย
อ้าว ไหนๆก็เป็นของขนมเดี๋ยว
ใช่ครับมาจากโอเดงย่าทั้งทีครับ ก็มีซองขนมให้ด้วย
คล้ายๆคล้ายๆนี่นะอะไรนะของของเล่นแถมขนม
อ่าเขาเล่นแต่ขนมสมัยก่อน สมัยก่อนบันไดก็จะมีขนมห่อเล็กๆให้
อ่า
ครับ
คืออย่างน้อยเรียกบาลีว่าเรียกเรื่องขายขนมอยู่
เรื่อง ยังขายขนมอยู่ เพราะว่ามาจากบริษัทขนม
อ่า แล้วก็อ่า
นี่ซองสำหรับการ์ดครับผม
การ์ดแต่ว่าเป็นซองแบบ ซองฟอยล์แบบไม่มีลายเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะแกะดูกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวขอดูอันนี้นิดนึง อันเตอร์
โอ้โห
สวยงาม ตาใส ตาข้างนี้ก็ใสด้วยนะ
ครับ ตาใสชิ้นส่วนใส
อ่า อ่ะทีนี้
สวยเอาเรื่องครับผม
ครับ
ก็เป็นไรเดอร์หมายสองคราวนี้หนวดเขา
หนวดอยู่ที่ไหนล่ะอ่ะ เขาเปิดหน้าอกได้ปะ
เปิดได้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจพี่อ่าเปิดได้
อ่ะเปิดได้แต่อ่ะอยู่นี่
อ๋อหนวดจะถูกจะเก็บมาอยู่ในหน้าอกเขา
หน้าอกอ่า
นั่นเอง
ซ่อนกันในนี้นี่เองดังนั้น เปิดหน้าอกนะครับอย่าอย่าหลงลืม อ่ะ
อ้าวครับผม
ซิแกะหน่อยครับอ๋อข้างนี้เปิดไม่ได้ข้างข้างซ้ายเปิดไม่ได้
อ่าจะเปิดได้แค่ฝั่งฝั่งสีเขียว
ใช่
คือจะจัดเก็บหนวดไปที่ฝั่งสีเขียวนั่นเอง
อ่าฮะ
งานโดยรวมผมว่าสวยใช้ได้ครับงานสีเขา
อ่า ก็งานดีงานดี
ตัวฝั่งฝั่งที่ไม่ใช่จักรกลนี่มี texture ของเสื้อผ้าด้วย
อ่าฮะก็ด้านหลังนะครับจะมี texture ของผ้า
ส่วนฝั่งจักรกลนี่ใส่ได้ใจเลยทีเดียว
<laughs> ใสใสใสดีนะครับคือเป็นพลาสติกใสที่ใสมาก
ครับ
คือ แต่ถ้าต้องระวังนิดนึงการโดนรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยอาจจะมี มีโอกาสจะนั่นได้
ครับจะริ้วรอยได้ง่ายเพราะว่ามันใสมาก
อ่า ใสมากแต่ว่าหนานะครับเนี่ยดูดูจากพื้น ตรงนี้รู้สึกว่า เขาเป็นชิ้นใสที่หนาอยู่พอสมควร ตกไม่น่าจะ มันเท่าไหร่ แต่ก็อย่าให้ตกดีกว่า
ใช่ครับ
<laughs> อ่าอ่าวิน ถอดเขามาเลยครับเดี๋ยวเราจะประกอบหัวเขากันโอ้ใส่ง่ายจัง
ใส่ง่ายครับ
ลึกไหมไม่ลึก
ไม่ลึกครับผม
อ่า
เราทำเป็นบล็อกวงกลมมาใส่ง่ายๆเลย
อ๋อ เสร็จแล้ว
หน้าตาประมาณนี้สำหรับไรเดอร์หมายเลขสอง
สวยงาม
ครับผม
เตอร์เตอร์
ประมาณ สองสาม ปีก่อนเมเจอร์ก็เคยทำ
ครับ
เขาเรียกว่าครับเป็นเหมือนถังป๊อปคอร์นหัวไรเดอร์ขึ้นมาเหมือนกัน
อ่า
ก็คือเป็นประมาณนี้เลยพี่เป็นครึ่งอกบนแต่ว่าจะชิ้นใหญ่กว่านี้
อ๋อ อ่า อ่าใช่ใช่
คล้ายๆกันแต่นี้ก็มีความพรีเมียมมากกว่า
ครับ
ดูแข็งแรงกว่าแล้วก็มีลูกเล่นชิ้นส่วนใส
อ่า ซึ่งซึ่งฝั่งใสที่สวยมากจริงๆเออหรือเอ้ยดูอย่างนี้ดูในกล้องนี่แบบเออสวยมากเลย
ครับ เอา
โอเคครับอ่ะ การ์ดครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวลองดูแกะดูครับว่าการ์ดที่ได้มันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน
อัน อ่าอ่าตันตันตันมีกี่ใบ
อ่าได้ สองใบครับผม
ให้มาสองใบแล้ว แล้วอ่าสองใบนี้เขามาให้เราดูด้วยนะครับหนึ่งเรื่อง
ครับให้เราร่วมลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรแต่ที่แน่คือ
อ่า
เป็นฟลอยด์ทองนะฮะมันแง้มๆมาแล้วครับ
อ่า
อ่าเป็นฟลอยด์สีทอง
ครับ อ่ะมาดูกัน
เปิดมาแวบ
ตันตันตัน นะอ๋อ J
ครับแซด
เอ๊ะ
โอครับเป็น
Z O Z O
ไรเดอร์ แซด โอ กับไรเดอร์ชิน
ว้าว
เป็นการ์ดฟอยล์ทองคำนะฮะ
อ่า อันนี้เป็นรุ่นใหม่พิเศษ
รุ่นใหม่พิเศษครับเฉพาะ รุ่นที่มากับโมเดลหัวไรเดอร์เท่านั้นเลย
อ๋อ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรา
อันนี้คือกล่องกล่องแรกเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวกล่องต่อไป
สำหรับกล่องที่สองนะครับเดี๋ยวผม
ครับ
ลองแกะดู
เออวันนี้เลยบอกไอ้ถาดของหนวดนะครับ มันสามารถเอามาใช้ใหม่คือ ถ้าคุณจะเก็บเก็บได้นะครับใส่ไว้ที่ช่องหน้าอกเหมือนเดิมอ่าแล้วก็ถ้าเกิด
เก็บกลับได้ อ่าครับผม
อ่าเวลาที่เราไม่ได้โชว์แล้วเนี่ยเราจะก็เอาหนวดถอดใส่ ในตัว
ขาด
ถาดนี้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เก็บที่หน้าอกได้
ครับ
เหมือนเดิมเหมือนกันอ่า มันก็จะทำให้คุณประหยัดพื้นที่ในการเก็บได้อีกอ่า
อ่ะกล่องต่อมา
อ่า แน่นอนว่า
แน่นอนว่ากล่องนี้ต้องเป็น
เอ๊ะแต่มันเป็นสุ่มด้วยว่าจะจะแน่นอนได้ยังไง
อ่ะดูจากสีสันแล้ว
อ่า
ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งแน่นอนนะครับ
แน่นอนเย้ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเย้
ณตอนนี้ก็คือสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง Shopee
อ๋อ
ของ เอส พี อาร์ Food ครับ
อ่าฮะ
ก็จะอยู่ใน
คือ
ในเครือของโอเดงย่านั่นเองราคาก็อยู่ที่ชุดละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่าฮะคือหนึ่งกล่องแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับผม ครับ
มีหนึ่งหัว การ์ดสองใบและขนมหนึ่งซอง
ครับ อ่านี่ไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง
เฮ้ยสวยสวย เออเขามันไม่ใช่เงินล้วนเป็นเขียวอ่อนเขียวอ่อนแบบเงินหน่อยๆสวยสวยสวยตัวนี้สวยมากสีนี้สวยให้สีสวยดีครับ
ใช่ครับ มีความแตกต่าง แตกต่างกับไรเดอร์หมายเลขสองพอสมควรเลยครับในเรื่องของสี
อ่า อ่าชัดเจนสีเนี่ยต่างชัดเจนแน่นอนแล้วก็แถบสีด้านข้างอ่าแถบ
ครับ ไม่มี
อ่า วี หนึ่งชัดเจนครับสองแถบ
สองแถบ
อ่า
มีสองแถบเดียว
อ่า อ่ะ
แต่แน่นอนนะครับที่หน้าอกเขาก็จะมีการจัดเก็บหนวดไว้อยู่ข้างใน
ครับ เปิดมาต้องเจอหนวดนะครับ
แน่นอนนะครับ
อ่า
เลยก็ใส่ง่ายมาก
ครับ
ดัน
เขา เขาง่ายๆให้ช่องมาแล้ว
ครับผม
เอ้ยหล่อเลยวีหนึ่ง
<laughs>
เออแต่สีสีสวยมากสีสวยมากสีหนึ่งนี่ สี
เป็นสีสีเงา
ใช่
ครับผมสีเขียวสีเขียวอ่อนแบบเงา
นะฮะ
และแน่นอนครับกล่องของไรเดอร์หมายเลขหนึ่งเราก็มาพร้อมกับขนมหนึ่งซองแล้วก็
การ์ด
การ์ดซองใส่การ์ด
ครับ
จากคราวที่แล้วเนี่ยได้ ไรเดอร์เซตโอกับไรเดอร์ชิน
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นซองนี้ครับว่าจะเป็นใครเอ่ย
เปิดเต้นเต้น
อ่ะเหมือนเดิมครับเขายังคงมารูปแบบนี้ให้เราลุ้น
อ่า คืออ่ายังซ้อนซ้อนให้เราลุ้นกันอยู่อ่ามา
เปิดมา
เต้นเต้นเต้น
แมป
อ่า
อ่า
หนึ่ง
คราวนี้ไม่ครบสิบห้าคนแล้วพี่ เพราะไรเดอร์หนึ่งมา <laughs> ไรเดอร์หนึ่งมาสีนี้
เออ
คราวนี้เนี่ย
หนึ่งกับแบล็คด้วยอ่ะโอ้โห
เป็น ไรเดอร์
แล้วก็ต้องแบล็คด้วยเฮ้ย
ครับ
ทำไมเราเรียกแบล็คสี เป็นทองแบบไม่ไม่มีบัฟสิใช่ไหม
เป็นเป็นเขาเรียกว่าวิบวับคนละแบบกันครับ อ๋อการ์ดเนี่ยมียี่สิบแบบครับพี่แมน
ยี่สิบแบบ
มีถึงมีถึงยี่สิบแบบเลยงั้นก็แสดงว่า
อ๋อ ไรเดอร์หนึ่งก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งเวอร์ชัน
อาจจะมีไรเดอร์สองเวอร์ชันถุงมือเขียว
อ่า
หรืออาจจะมี Shadow Moon
อ่า
หรืออาจจะมีไบโอไรเดอร์โลโวไรเดอร์หรืออาจจะมีสตองเกอร์ชาร์จอัพก็ได้
อ่า อ่าหรือ
ที่มาเติมให้ครบยี่สิบ
หรือหรือไรเดอร์สองคางเหลี่ยม
อ่าครับผม
อ่าก็ก็ไม่แน่ใจต้อง เอ๊ะนี่รูปใหม่หรือรูปใหม่ใช่ไหมที่ที่ไม่เคยออกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับไรเดอร์หนึ่งลูกนี้เป็นรูปใหม่เป็นชุดชุดใหม่เลยแหละครับแต่แค่เขาทำสีให้มันเหมือนชุดสมัยก่อนแค่นั้นเอง
อ่า อ่า
สีออกฟ้าฟ้าตาชมพู
โอ้ ครับ
แล้วก็หนวดยาวมาก
คืออันนี้จุดตัดใหม่เพื่อสำหรับถ่ายภาพ
ครับ ครับ
อ่า เพราะอย่าง back back มุมนี้ถ้าถ้าเนี้ยอาจจะคุ้นแต่ว่ามุมอาจจะไม่ใช่
อ่าครับผม
อ่าก็ได้เป็นรูปใหม่ที่ที่ไม่ซ้ำกับของที่ของการ์ดเก่าที่เราเคยมีกัน
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ ยุคไรเดอร์ยุคโชวะเขาก็มีการทำชุดขึ้นมาใหม่เพื่อสำหรับถ่าย
อ่าใช่ถ่ายรูปอ่า
เพื่อออกสินค้าอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นพวกวาระพิเศษอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เขาก็มีวาระห้าสิบปีมาไรเดอร์
อ่า อ่าทุกๆห้าปีมีจะมี
ก็ นะทุกๆห้าปี
มีฉลองทีหนึ่ง
ทุกๆห้าปีก็จะมี artwork พิเศษอะไรแบบนี้โผล่มา
ครับ งานรายละเอียดดีครับก็ ยังไงก็ไป ซื้อหากันได้นะครับในเพจของโอเดงย่านะครับ
ครับ ครับผมสำหรับแฟนไรเดอร์ที่ชอบไรเดอร์ยุคโชวะเนี่ย
ครับ
ลองดูครับผม สรุปสุดท้ายวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแซมโอเดงย่ามากครับที่
ครับ
กรุณา มอบ เอ่อโมเดลมาสค์ไรเดอร์มาให้ผมรีวิวสองชิ้นนะครับ
ครบคู่เลย
ครบคู่เลย
ก็ดีใจด้วยครับที่ได้ได้ครบได้ได้คู่หนึ่งเลยครับที่บ้าน
นี่ อ่าครับผม แต่ตอน
ส่วนการ์ดเดี๋ยวว่าอีกที
ส่วนการค่อยว่ากันอีกที สุดท้ายก็ขอบขอบคุณพี่แมนด้วยครับพี่แมนจะมีฝากช่องอะไรช่องทาง
เนาะ
ให้แฟนคลับครับผม
ก็ ก็ติดตามกันได้ก็ที่ทางพวาบนะครับพวาบ Channel นะครับผมเรามีคลิปออกทุกวันศุกร์หรือถ้าไม่ไม่ก็วันเสาร์แล้วก็
ครับผม
จะมีการไลฟ์สดอาจจะเป็นช่วงวันพุธ อาจจะมีการจะจะมีแจ้งก่อนล่วงหน้านะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลางสัปดาห์ถ้าเป็นไลฟ์
ครับเป็นไลฟ์ที่กลางสัปดาห์ครับแล้วก็วันศุกร์โดยส่วนใหญ่จะมีคลิปใหม่หนึ่งคลิปแล้วก็ถ้าหรืออาจจะ
อ่าครับผม
late ไปที่วันเสาร์นิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วช่วงช่วงนี้พี่แมนมีผลงานอะไรไหมครับ
ช่วงนี้ก็มี ภาคโคนันซีรีส์ครับผมปีนี้ปียี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบหกซีซั่นยี่สิบหก
อ่า อ่าซีซั่นยี่สิบหกนี่ปัจจุบันนี้สามารถเอ่อ รับชมได้ช่องทางไหนอะพี่ ซีซั่นยี่สิบหก
ซีซั่นยี่สิบหกเพิ่งภาคไปยังไม่แน่ใจว่าออกช่องไหนเลย
อ๋อครับครับผม
นะฮะก็เดี๋ยวถ้าถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาแจ้งทางเพจนี้นะครับ
โอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่แมนครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ
ขอบคุณครับพี่